ดูนะครับดูนะครับวอลโว่วอลโว่302595กรุงเทพมหานคร บริษัทเห็นดีทรานสปอร์ต ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ขับรถนะครับขับรถดูนิสัย ดูนะครับเห็นดีทรานสปอร์ต เห็นดีทรานสปอร์ตจำกัด เห็นดีทรานสปอร์ตจำกัดเดี๋ยวลง YouTube เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันใน YouTube ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวข้างหน้ามีแยกเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันตรงแยก มีเบรกให้ชนด้วย เจอเองกับตัวครับวันนี้วันโว้เห็นดีทรานสปอร์ต ขับรถคนไทยน้ำใจงาม โดโดมาแล้วซ้าย ซ้ายมาซ้ายมา เอาเดี๋ยวขวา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 มาขวามา ขวามาขวามาเห็นดีทรานสปอร์ต4210756
โอ้ร้องเรียน
4210756
081ว่าพี่
081
ถนนเส้น331บ้านฉางนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านฉาง
4210756เห็นดีทรานสปอร์ตจำกัดไว้จบ